มิงมิงมาแล้วจ้า
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เกิดภัยพิบัติขึ้นแล้ว ทำยังไงดีอะจะหนีออกจากเกาะแห่งนี้ได้ แย่แล้วครับ ตอนนี้ผู้คนหายไปไหนกันหมดเลย ดูสิ ไฟก็ก่อไว้ แต่ว่าทำไมยังมีเต้นอยู่เลยอะไม่กลัวภัยพิบัติกันเหรอเนี่ย ตอนนี้ ดูสิครับทุกคน ฝนตกแรงมาก ดูที่เกาะนั้นสิ โอ้โห มันน่ากลัวมากเลยทุกคน เราต้องหาทางรอดจากเกาะนี้ให้ได้แล้วครับตอนนี้ ทำยังไงดี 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 เข้ามาหลบนี้ก่อนดีกว่าทุกคน ว่าแต่ผู้คนหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่เห็นใครจะอยู่ในนี้กันเลยอ่ะ เนี่ยเราอยู่บนเกาะ เป็นเกาะ ที่กำลังจะเกิด เป็นเกาะที่กำลังจะเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้น แย่แล้วครับทุกคน เราต้องรีบวิ่งหนีแล้วตอนนี้ รอไม่ได้แล้ว แล้วเราจะหนีไปที่ไหนอ่ะ ดูสิครับทุกคนวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะ คำเตือนภัยพิบัติ การหลอมเหลวของนิวเคลียร์ หาที่พักพิง แล้วหลบหลีกรังสี นั่นใช่ไหม นั่นใช่รังสีไหม อุ๊ย รังสีสีเขียว มาแล้วทุกคน หลบ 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 เราต้องวิ่งชั้นบนก่อนตอนนี้ ไม่ได้แล้วทุกคน รีบหลบเลย รีบหลบเลย น่ากลัวมากเลย มันอาจจะเป็นรังสีที่หลุดออกมาจากโรงงานที่ผลิตนิวเคลียร์ ทำยังไงดี ทำยังไงดี ลิฟต์เปิดได้ไหม เปิดได้ไหม ลิฟต์เปิดไม่ได้ครับทุกคน แย่แล้ว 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 ไปทางไหนดี ทางไหนดี อุ๊ย รังสีผ่านขึ้นมาแล้ว อุ๊ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว เราต้องรีบขึ้นไปข้างบน รีบขึ้นไปข้างบน ทุกคนระวัง อุ๊ย เอาละสิ เอาละสิ ตอนนี้รังสีเต็มไปหมดเลยทุกคน อุ๊ย แย่แล้วรังสีเต็มไปหมดเลยอะ เราจะไปที่ไหนดีทุกคน ดูสิ เฮ้ย ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ เร็วๆหนีหนีทุกคนหนี เราต้องรีบออกจากเกาะนี้ให้เร็วที่สุด นี่ดูสิ แล้วเราจะไปที่ไหนกันนะ แย่แล้วทุกคน ดูเหมือนว่า เราจะหาทางออกไม่เจอแล้วครับ ทำยังไงดีอะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สำนักงาน Roblox นะครับทุกคน เราต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนแล้ว รอด้วย รอด้วย เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ ว้าย รอก่อน โอ้ย เนาะ คือบ่ท่าข่อยแน่ อุ้ย แล้วตัวอะไรเนี่ย ตรงลิฟต์เนี่ย โอ้ย หัวโต ตาหัวโต คำเตือน น้ำท่วมฉับพลัน เร็วเข้า ขึ้นที่สูงกว่านี้ น้ำมาแล้ว เร็วๆ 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 ทุกคน ตอนนี้น้ำกำลังจะมา น้ำกำลังจะมา อุ้ย ทำไมภัยพิบัติมันเยอะแยะขนาดนี้ เฮ้ย รีบไม่เปิดทุกคน น้ำมาแล้ว มาแล้ว เร็ว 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 อุ้ย อุ้ย เร็ว เร็ว อุ้ย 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 แย่แล้ว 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 แย่แล้วทุกคน แย่แล้ว น้ำท่วม แย่แล้ว เอ้ย ยกลิฟต์เลย เรียบร้อย อุ้ย เรียบร้อยแล้วทุกคน เมื่อกี้ เจอภัยพิบัติน้ำท่วมเข้าไปอีกแล้ว ทีนี้เราจะเจอภัยพิบัติอะไรอีกแล้วเนี่ย กำลังใกล้เข้ามาอีกแล้ว แล้วอะไรจะเกิดขึ้นอีกเลยเนี่ย เอ้ย รีบวิ่งหนีก่อนเลยตอนนี้ เร็ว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  เขาบอกว่าภัยพิบัติกำลังใกล้เข้ามา นี่จะมานั่งกินข้าวอีก โอ้โห หนีก่อนดิ ขึ้นลิฟต์ไปเลย ใครไม่ขึ้น ขึ้นแล้วนะ เตือน น้ำท่วมฉับพลัน รีบขึ้นที่สูงโดยเร็ว ขอแก้มือหน่อยนะครับทุกคน ไหนขอดูข้างนอกหน่อย มันท่วมสูงจริงเหรอ ดูทุกคนดูสิ น้ำกำลังท่วมจริงด้วย เฮ้ย แย่แล้ว ลิฟต์ตก รีบออกไปเร็ว แย่แล้ว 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 รีบขึ้นที่สูง รีบขึ้นที่สูง ที่สูงอยู่ไหน ที่สูง เอา ติดอะไรอยู่เงี้ย เห็นแต่หัว เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ไม่ทันอีกแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ที่ขั้วโลกเหนือนะครับทุกคน แล้วเขาก็บอกว่าภัยพิบัติกำลังจะมาอีกแล้ว ไปที่ไหนก็มีแต่ภัยพิบัติ แย่แล้วครับทุกคน ตอนนี้เราต้องรีบวิ่งหนีก่อนแล้วกัน ไม่ทันแล้วตอนนี้ ดูเพื่อนๆเข้าไปที่ไหนกัน เหมือนเข้าไปหลบในถ้ำเลยครับทุกคน แล้วมันคืออะไรอะภัยพิบัติอะ ในถ้ำอะ มีอะไรก็ไม่รู้อะ คำเตือนการหลอมเหลวของนิวเคลียร์ หาที่พักพิง และหลบหลีกรังสี เห็นไหมครับทุกคน ข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้รังสีมาอีกแล้ว อยู่ข้างนอกเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ ทุกคนกำลังโดนรังสีเล่นงาน โอ้พระเจ้า ไม่ ดูสิ นี่คือความโหดร้ายของ กัมมันตรังสี ที่เกิดขึ้นจากนิวเคลียร์ ไม่นะ โอ้โห เราจะรอดไหมทุกคน ขึ้นที่สูงไว้อย่างเดียวเลยตอนนี้ ทุกคนจะรอดไหมเนี่ย ขอดูหน่อยเถอะ ดูเหมือนว่าทุกคนที่อยู่ข้างนอกจะโดนรังสีเต็มกันหมดเลยทุกคน แต่ว่ายังไงเราก็ต้องรอด ดูสิ เจ้ารังสี เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอาหมิงหมิงทีวี แล้วก็ MM Game ด้วยนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวขอทางหาวิธีหนีออกจากภัยพิบัตินี้ก่อนแล้วกันนะ